สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้คุณครูก็จะมาสอบเก็บคะแนนนะครับในรายวิชาพระพุทธศาสนาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 เนาะสัปดาห์ที่แล้วเราได้ติวกันไปแล้วนะครับ สัปดาห์นี้เก็บ 15 คะแนนหวังว่านักเรียนจะสอบได้คะแนนเยอะๆนะครับ ข้อที่1นะครับศาสนาพุทธเป็นศาสนาประเภทใด ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประเภทใดคุณครูใบ้ให้ว่ามี2ช้อยก็คือ 1 เป็นศาสนาแบบ เทวนิยม หรือเปล่า 2 เป็นศาสนาแบบอเทวนิยมให้นักเรียนเลือกมาแค่ข้อใดข้อหนึ่งเท่านั้น ข้อ 2 ศาสนาพราหมณ์นะครับเป็นศาสนาประเภทใด อันนี้จะตรงกันข้ามเลยนะครับ ข้อ 3 ศาสดาของศาสนาอิสลามคือใครไม่ใช่พระเจ้านะลูกศาสดาก็คือผู้ที่เผยแผ่ศาสนานะครับ ข้อ 4 บัญญัติ10ประการเป็นของศาสนาไหนลูก บัญญัติ10ประการมี10ข้อเนี่ยเป็นของศาสนาไหน ข้อ 5 อริยสัจ4ประกอบไปด้วยอะไรบ้างอริยสัจ4เนี่ย ข้อ 6 สาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้าคือใคร สาวกเบื้องขวาและเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้าคือใครอันนี้คุณครูให้เอามา2อันเลยนะครับเอามา2คนนะ ข้อที่ 7 ศาสนาแห่งความรักคือศาสนาใด ศาสนาไหนได้ชื่อว่าเป็นศาสนาแห่งความรักนะครับ ข้อที่ 8 ศาสดาของ ศาสนาพุทธคือใครโอ้ง่ายนะครับข้อนี้ง่ายเนาะข้อ 9 พระพรหมในศาสนาพราหมณ์เนี่ยทำหน้าที่อะไรหน้าที่ของพระพรหมคือผู้สร้างผู้ทำลาย ผู้ดูแลให้นักเรียนเลือกเอานะ ข้อ 10 ศรัทธาแปลว่าอะไร11 ศีล 5ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนักเรียนต้องไล่มาให้ครบนะครับทั้ง5ข้อเลยนะ 12 ออมชอบรังแกเพื่อน แสดงว่าออมน่ะประพฤติผิดศีล5ข้อที่เท่าไหร่ชอบเบียดเบียนชอบรังแกชอบชกต่อยทำให้เพื่อน เดือดร้อน นะครับทำให้เพื่อนเสียใจ ข้อ 13 สมุทัยในอริยสัจ4หมายความว่าอย่างไร ข้อ 14 สัมมาอาชีวะหมายถึงอะไรสัมมาอาชีวะนะครับอาชีวะหรืออาชีพอันนี้คุณครูใบ้ให้แล้วนะครับ15 พระพุทธเจ้าเผยแผ่พระพุทธศาสนากี่ปีแล้วจึงเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนะครับนักเรียนก็จะตอบได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ว่าคุณครูเชื่อว่าส่วนใหญ่ก็ตอบได้นะครับ หวังว่านักเรียนโชคดีนะครับสวัสดีครับ